กำลังเป็นประเด็นใหญ่ในโลกโซเชียลเมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเกณฑ์การตัดสินเลือกผลงานหนังและภาพยนตร์ที่ไม่เป็นธรรมเพื่อรับรางวัลสุพรรณหงส์พร้อมกับติดแฮชแท็กแบนสุพรรณหงส์ที่หลายคนกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ล่าสุด Facebook Hollywood Thailand ก็ได้ออกมาขอถอนตัวการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ในปีนี้โดยระบุว่าบริษัท Hollywood Thailand จำกัดผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพยนตร์เรื่องบึงกาฬขอถอนตัวออกจากการเสนอชื่อเพื่อเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ในปีนี้จนกว่าทางสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติจะมีการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ในการคัดเลือกภาพยนตร์ที่จะเข้าชิงรางวัลทางบริษัทฮอลลีวูดไทยแลนด์จำกัดมีความเชื่อมั่นว่าไม่ว่าภาพยนตร์จะเล็กหรือใหญ่ฉายในโรงภาพยนตร์หรือฉายแค่ในสตรีมมิ่งทางผู้ผลิตมีความตั้งใจผลิตภาพยนตร์ที่มีคุณภาพด้วยกันทั้งสิ้นและภาพยนตร์ไทยทุกเรื่องควรมีสิทธิ์เท่าเทียมกันดังเช่นที่ทางบริษัทเคยได้เสนอเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อปี 2563 ในกรณีภาพยนตร์เรื่องสาวรับใช้ที่ไม่มีสิทธิ์เข้าชิงรางวัลเพียงเพราะฉายแค่ในสตรีมมิ่งเท่านั้น #แบนสุพรรณหงส์ทางด้านผู้กำกับชื่อดังอย่างเต๋อนวพลธำรงรัตนฤทธิ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุว่าในตำแหน่งผู้กำกับและผู้เขียนบท Fast and Feel Love ผมขอถอนตัวออกจากการได้รับสิทธิ์ในการถูกคัดเลือกเพื่อได้รับการพิจารณาในรางวัลสุพรรณหงส์ในปีนี้เพราะโดยส่วนตัวแล้วไม่เห็นด้วยกับกติกาและเงื่อนไขครับขอบคุณครับท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นสุดค่ะพี่เห็นด้วยครับชื่นชมขนลุกเลยสนับสนุนค่ะยอดเยี่ยมครับมันต้องอย่างนี้